วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรม จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีนายพรศักดิ์นาคปน ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงาน บริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอลำลูกกาเป็นประธานในพิธี ณ วัดใหม่กลางคลองสิบ ตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ในการนี้นายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง ได้นำคณะผู้บริหาร ปลัดรองปลัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพนักงาน ร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน และหน่วยทหารในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาด้วยความพร้อมเพรียง กิจกรรมในครั้งนี้เริ่มด้วยพิธีถวายราชสักการะและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากนั้นได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ และทำความสะอาดบริเวณวัดใหม่กลางคลองสิบ อาทิกวาดล้างพื้นที่ ทำความสะอาดอาคารศาสนสถานล้างพื้นถนน และรดน้ำต้นไม้ เพื่อให้บริเวณวัดมีความสะอาดร่มรื่น และสวยงามเหมาะแก่การประกอบกิจกรรมทางศาสนา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนจิตอาสาได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ความสามัคคี และร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อความสุขของประชาชนชาวไทย องค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง ขอขอบคุณอำเภอลำลูกกา หน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสาทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมในครั้งนี้ อันเป็นแบบอย่างของความสามัคคีและจิตสำนึกเพื่อสังคม